สวัสดีครับ <laughs> วันนี้นะครับมาทำเป็นคลิป Q&A กันครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำมาประมาณแบบชาติกว่าๆก็ <laughs> วันนี้ได้โอกาสมาทำคลิป Q&A ซึ่งวันก่อนเนี่ยเจก็ถามคำถามไปใน IG Story นะครับว่าให้ random คำถามมาจะเอามาตอบทำเป็นคลิปนะครับ บอกก่อนว่าคลิปนี้มีสปอนเซอร์นะครับ แต่ก็เอาจริงก็คือก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า จะอยู่ในข้อไหน เพราะว่า random ไง <laughs> ไปที่ข้อแรกกันเลยครับคำถามข้อแรกนะฮะก็คลาสสิกครับอายุเท่าไหร่สูงเท่าไหร่นะครับก็ตอบให้เลยว่าอายุ 28 นะครับสูง 181 เซนติเมตรนะครับน้ำหนักด้วยแถมให้เลยแล้วกันก็เป็น 75 กิโลกรัมนะครับผม ข้อแรกผ่านไปข้อที่ 2 ครับจะเที่ยวไหนหลังโควิด โอ้โหอันนี้ตอบยากเลยเพราะว่าอยากไปเยอะมากทั้งในต่างประเทศทั้งในประเทศอย่างเงี้ยถ้าในประเทศก็ไม่รู้ดิคือไปได้หมดอะตอนนี้คือทริปล่าสุดที่ไปก็คือเชียงใหม่แต่นั้นไม่ได้ถ่ายมาเป็น vlog นะครับไปประมาณตุลาปีที่แล้วมั้งก็มีโควิดนะแต่ยังไม่ระบาดแบบรอบที่3อะไรอย่างเงี้ยพอหลังจากเมษามาปุ๊บเนี่ยก็ไม่ได้ไปอีกเลย อยู่แต่บ้านอย่างเดียวเลยส่วนถ้าเป็นต่างประเทศก็ได้หมดแหละเกาหลีไต้หวันญี่ปุ่นโซนเอเชียอันเนี้ยไปได้หมดเลยนะครับอยากไปทำคอนเทนต์จะแย่แล้วอยากไปเที่ยวด้วยอยากไปซื้อของด้วยข้อที่3ครับกล้องที่ใช้ถ่ายรูปบ่อยที่สุดนะครับคือกล้องอะไรก็ต้องบอกว่าก็คือกล้อง Canon RP ตัวนี้นะครับมี2ตัวนะฮะจะมี RP 2ตัวอันนี้ไม่ได้สปอน <laughs> อันนี้ก็ไม่ได้สปอนอันนี้ก็ซื้อเองก็มีเอาไว้ถ่ายวิดีโอตัวหนึ่งเอาไว้ถ่ายภาพนิ่งตัวหนึ่ง ใช้บ่อยสุดถ่ายบ่อยสุดในตอนนี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีอ่ะเราไม่ได้จ้างฟรีแลนซ์ที่เป็นถ่ายวิดีโอมาเราให้คนรู้จักเนี่ยถ่ายให้เราอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราทำคลิปถ่ายรูปเราก็ต้องใช้กล้องใช่ไหมใช้กล้องนี้ซึ่งถ้าเราใช้กล้องนี้ถ่ายแล้วกล้องไหนจะมาถ่ายเราอีกทีล่ะเราก็ต้องมีกล้องอีกตัวหนึ่งที่เอามาถ่ายเราตอนถ่ายรูปอีกทีนะครับก็เลยนั่นแหละเป็นที่มาว่าทำไมมีกล้อง RP 2 ตัวนะครับกดตอนโปรโมชั่นด้วยข้อที่4ครับขอมัดรวมเลยแล้วกันนะครับก็จะมีถามมาหลายคนเลยถามว่าทำไมถึงถ่ายรูปทำไมถึงชอบถ่ายรูปนะครับแล้วก็ทำไมถึงศึกษาเกี่ยวกับกล้องส่วนตัวเป็นคนชอบถ่ายรูปอยู่แล้วอะมันก็เลยไม่รู้ว่าทำไมถึงชอบถ่ายรูปนะอาจจะเป็นเพราะว่า DNA มั้งเพราะว่าแม่กับพ่อก็เป็นคนถ่ายรูปอยู่แล้วด้วยนะครับคือก็มีกล้องเงี้ยแม่ก็ถ่ายรูปส่วนพ่อก็ถ่ายวิดีโอมันก็เลยส่งผ่านมาที่ตัวเจละมั้งครับแล้วก็อาจจะมีแบบมันถึงช่วงวัยหนึ่งมั้งที่เราแบบว่าเราอยากถ่ายรูปอย่างเงี้ยตอนนั้นอยากถ่ายรูปให้ ให้หญิง ตอนนั้นอยากถ่ายรูปให้สาวนะครับ ก็เลยแบบแม่ก็เลยซื้อกล้องให้นะฮะ ก็เป็นกล้องตัวแรกเลย Canon 550D นะครับ ที่แบบเอามาฝึกถ่ายรูปต่างๆนะครับ ตอนนั้นกล้องก็สามารถถ่ายวิดีโอได้นิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้ดีมากเท่าตอนปัจจุบันนะครับคำถามคืออะไรนะคำถามคือทำไมถึงชอบถ่ายรูปก็ค่อยคำถามยากจัง ทำไมถึงชอบถ่ายรูป เพราะว่าชอบถ่ายรูปไงครับ แล้วก็ทำไมถึงชอบเกี่ยวกับเรื่องกล้องนะครับ จริงๆก็ไม่เชิงว่ากล้องหรอก จริงๆอ่ะเป็นคนชอบเทคโนโลยีทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งกล้องเอง ทั้งคอมพิวเตอร์ ทั้งเรื่องอะไรก็ตามที่มันเป็นเกี่ยวกับไอทีอ่ะชอบหมดเลย มันรู้สึกแบบอยู่กับมันได้ตลอดอ่ะชอบหนังไซไฟด้วยนะครับ เพราะว่าไซไฟก็มีเกี่ยวกับเทคโนโลยีไง ข้อที่ 5 ถามว่าพี่เจทำงานเกี่ยวกับอะไรคะต้องบอกว่าตอนนี้เป็น content creator ครับ ก็คือเป็น youtuber นั่นแหละแล้วก็ทำเกี่ยวกับพวกคอนเทนต์ต่างๆนะครับ ลงสื่อ ลง Facebook เพจตัวเอง ลง YouTube ตัวเอง ลงใน IG ด้วยนะครับ ก็มี 3 ช่องทางหลักๆ ที่ตอนนี้ทำงานอยู่นะครับด้านนี้ ซึ่งไม่ได้ทำงานประจำนะครับ ไม่ได้ทำงานประจำออกมาตั้งนานแล้ว แล้วก็นั่นแหละเริ่มทำออฟฟิศเกี่ยวกับตัวเองด้วยนะครับ ก็มีน้องตัดต่อ มีน้องผู้ช่วยคอยช่วยจัดการให้นะครับคำถามที่ 6 จากคุณธนพงศ์ถามมาว่าตอนคลิปนี้ดียังไงไหนเล่าซิโอ้โห ได้โอกาสเข้าสปอนเลยครับ ต้องบอกว่าสปอนเซอร์คลิปนี้นะครับก็คือ Future Skill นะฮะ Future Skill เนี่ยคืออะไร Future Skill ก็คือคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นเว็บนะครับ เป็นแพลตฟอร์มการเรียนออนไลน์สำหรับ ทักษะแห่งอนาคตนี่ใส่โคด้วยสำหรับใครที่อยากจะพัฒนาตัวเองนะครับ ที่นี่เขาก็มีคอร์สออนไลน์มาแนะนำหลากหลายมาก ๆ เลย มีทั้งด้านเทคโนโลยี Creative Business อย่างเงี้ยก็ลองเข้าไปดูได้ มีทั้งเรียนเรื่องการตัดต่อเนี่ยอันนี้ก็มีเหมือนกัน ตัดต่อสอนวิดีโออย่างนี้ หรือว่าถ่ายรูปคอร์สถ่ายรูปออนไลน์ก็มีด้วยนะครับ กราฟิก Presentation คอนเทนต์เรื่องของคอนเทนต์ถ้าอยากจะเป็น content creator เป็น youtuber หรือว่าเป็นบล็อกเกอร์อะไรต่างๆเนี่ยก็ควรมี skill เรื่องคอนเทนต์ติดตัวไว้ด้วยนะครับ หมายถึงว่าสามารถเอาเรื่องเรื่องหนึ่งที่เราสนใจเนี่ยมาทำเป็นคอนเทนต์ได้ แต่เราไม่รู้ว่าจะเล่าเรื่องไงเนี่ยคอร์สนี้ก็มีบอกด้วยว่าควรทำยังไงนะครับ จริงๆมันก็ฝึกเองได้ไหมก็บอกว่าฝึกเองได้ แต่มันจะนานมันจะนานกว่า มันต้องใช้ประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยเยอะกว่าสู้เราไปเรียนจริง ๆ มาเลยอ่ะมันก็น่าจะดีกว่านะครับมีทั้งเรื่องการคิดนอกกรอบนะครับคิดนอกกรอบไงให้คอนเทนต์ปัง หรือว่าเรื่องของ storytelling for content marketing ด้วยนะครับ นี่ขอดูแป๊บ เทคนิคลับเล่าเรื่องยังไงให้น่าจดจำด้วย storytelling น่าสนใจ ก็รวมๆก็คือมีการวิเคราะห์อะไรต่างๆนะครับ ที่คนทำคอนเทนต์ควรจะมี จริงๆเขาก็ไม่ได้มีแค่ครีเอทีฟอย่างเดียวนะครับ ก็มีทั้งเทคโนโลยี ใครอยากเขียนโปรแกรม ใครอยากเขียนแอปพลิเคชันอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเรื่องครีเอทีฟต่างๆนะครับ เรื่องไลฟ์สไตล์เปียโนเพลง โอ้เยอะนะ business ก็มีด้วยเหรอสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ไปดูได้นะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลย Future Skill นะครับคอร์สเรียนออนไลน์ เพราะว่าเทรนในอนาคตนะครับ content creator เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ต้องการของตลาดอยู่เหมือนกันนะครับมันทำงานที่ไหนก็ได้นะครับ อยู่บ้านก็สามารถทำได้ ขออธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนะฮะ ย้ำว่า Future Skill เขาไม่ได้มีแค่คอร์สเรียนที่เจสนใจอย่างเดียวนะครับ เขาก็ยังมีคอร์สอย่างอื่นด้วย ใครสนใจ Business การลงทุน Soft Skill ภาษา หรือว่าเทคโนโลยีพวกเขียนแอป เขียนโปรแกรม สร้างแชทบอทก็มีอีกเยอะแยะเลย แล้วก็พิเศษที่สุดสำหรับคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ทาง Future Skill แพลตฟอร์มการเรียนออนไลน์สำหรับทักษะแห่งอนาคต เขาก็มีโค้ดลับเป็นส่วนลด 2,000 บาทสำหรับแพ็กเกจรายปี เรียกได้ว่าเรียนเหมาๆ ไม่อั้นได้ทุกคอร์สบนแพลตฟอร์ม อย่าลืมเอาโค้ดไปใช้กันด้วยนะครับ จำกัดแค่ 50 สิทธิ์เท่านั้น มาก่อนได้ก่อน ฝากสปอนเซอร์ด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คือ Future Skill นะครับก็เป็นคอร์สเรียนออนไลน์นะครับ ที่มีคอร์สเรียนมากมายหลากหลายทักษะ skill ที่เราสามารถไปฝึกฝนกันได้นะครับ ฝึกไว้ก่อนดีกว่า เบื่อๆก็เรียนอยู่บ้านได้นะครับ เรียนที่ไหนก็ได้นะครับ ลองเลือกเรียนกันได้นะครับสำหรับใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวเจไปตอบเหมือนเดิมนะครับ